สวัสดีค่ะคอหนังทุกท่าน ตอนนี้ท่านอยู่กับช่องพูดคุยมุยหนัง ในคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอหนังเรื่อง Fear Street Prom Queen เป็นการวิเคราะห์โดยใช้ความเห็นส่วนตัว และเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนอาจไม่ถูกใจใครไปบ้าง ก็ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูและไม่อยากโดนสปอย ขอให้กดข้ามได้เลยนะคะ Fear Street Prom Queen เป็นหนังที่เพิ่งออกฉายในปีนี้ โดยเนื้อหาของหนังไม่ได้มีความเกี่ยวโยงกับ Fear Street ทั้ง 3 ภาคที่ผ่านมา แต่ตัวหนังยังคงคอนเซ็ปต์เมืองเซดิไซเมืองแห่งความซวยและการฆาตกรรมไว้เหมือนเดิม ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่โรงเรียนมัธยมซิตี้ไซที่กำลังจะมีการจัดงานพรอมในอีก 2 วัน และตำแหน่งราชินีงานพรอมมีผู้ลงแข่งขัน 6 คน 4 คนแรกได้ฉายาว่าเป็นแก๊งหมาป่าประจำโรงเรียน มีทิฟฟานี่ฟาลคอเนอร์เป็นผู้นำฝูง และอีก 3 คนคือลินดาเป็นคนที่เรียนเก่ง เดบบี้คอยเป็นกระบอกเสียง และเมลิซาลูกกระจอกที่คอยทำตามทิฟฟานี่ คนที่ 5 คือคริสตี้เลโน โดยเธอนั้นแอบขายกัญชาที่โรงเรียน และคนสุดท้ายนั่นคือลอรี่เกนเจอร์ เด็กสาวที่ตั้งใจจะกอบกู้ชื่อเสียงของครอบครัวที่ด่างพร้อย จากคำเล่าขานสืบต่อกันมาที่เกี่ยวกับแม่ของเธอ ตั้งแต่เธอยังไม่เกิดเสียด้วยซ้ำ เธอจึงต้องการคว้าตำแหน่งนี้มาให้ได้ ในช่วงแรกตัวหนังได้ดำเนินเรื่องราวความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน และค่อยๆสร้างปมให้กับตัวละครแต่ละตัว จนหนังดำเนินเรื่องมาถึงนาทีที่ 15 ได้เกิดการฆาตกรรมขึ้นโดยคนชุดแดง และตรงจุดนี้ได้เพิ่มความน่าสนใจในตัวหนังมากทีเดียว จากนั้นหนังก็ได้ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในคืนจัดงานพรอม ได้เกิดการฆาตกรรมโดยคนชุดแดงขึ้นอีกครั้ง และเป็นการฆาตกรรมที่ดุเดือดเลือดสาด แต่น่าเสียดายที่การไล่ล่าฆ่าฟันจากคนชุดแดงไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นอย่างที่คิดเอาไว้ เมื่อหนังเดินเรื่องมาถึงตอนนี้ อาจทำให้ผู้ชมผิดหวังเล็กน้อย ถ้าหากคาดหวังการฆาตกรรมที่สลับซับซ้อน จนกระทั่ง 20 นาทีสุดท้าย ตัวหนังถึงได้มีการหักมุมไปมาจนจบเรื่อง และ 20 นาทีนี้เองที่ข้าพเจ้าคิดว่าได้กอบกู้หนังทั้งเรื่องเอาไว้ ถ้าหากผู้ชมท่านใดคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะมีความสนุกเท่ากับ Fear Street ทั้ง 3 ภาคที่ผ่านมา อาจทำให้ท่านผิดหวังก็เป็นได้ พูดคุยมุยหนังก็ขอจบการวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้ ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม แล้วเจอกันในหนังเรื่องต่อไปค่ะ